ถ้าพี่หลงบอกว่าพี่หลงเอาเงินมาตั้งไว้ สามพัน บาทปึ้งบนโต๊ะนี้แล้วเงินเงินนั้นกำลังจะหายไปภายใน สิบ นาที ทุกคนยังจะดูคลิปนี้กันอยู่ไหมและวันนี้พี่หลงเลยตัดสินใจทำในสิ่งที่คนมีสติเขาจะไม่ทำกัน นั่นก็คือซื้อกล่องสุ่มเบเบดรวดเดียวหกกล่องไม่รู้ล่วงหน้าไม่มีตัวเลือกและพี่หลงจะคำนวณให้ดูต่อหน้าทุกกล่องว่าพี่หลงจะกำไร <laughs> หรือจะขาดทุน <laughs> และถ้าคลิปนี้จบด้วยคำว่าขาดทุนแล้วก็อย่างน้อยทุกคนก็จะเห็นไปพร้อมกับพี่หลง พี่หลงบอกเลยนะว่าพี่หลงก็ซื้อกล่องเบเบดตัวนี้มาแล้วสองกล่องด้วยกันก็คือฝากพี่สุซื้อที่กรุงเทพหนึ่งกล่องโดยเปิดผ่านออนไลน์เลยก็คือพี่สุซื้อให้และพี่หลงก็ให้พี่สุวิดีโอคอลเพื่อเปิดให้ดูและใช่มันไม่เป็นนำใจหวังพี่หลงอยากได้ศูนย์หกทุกคนพี่หลงอยากได้ศูนย์เพราะพี่หลงอยากได้โลลัสใหม่โลลัสสีแดงอะโลลัสใหม่อะแล้วก็ได้เป็นตัวขาวๆอะแต่ว่าเป็นได้ละเชดเก้าเจ็ดศูนย์นะซึ่งมันก็โอเคอยู่และใช่กล่องที่สองพี่หลงมาซื้อที่ภูเก็ตที่ร้านพี่นุชที่มีราคา official พี่หลงซื้อแล้วทุกคนบอกเลยว่าได้ตามที่หวังก็คือโลลัสแดงแต่แล้วยังไงล่ะทุกคนพี่หลงก็ยังอยากได้ศูนย์หนึ่งที่เป็น rare item เพื่อที่มาจุนเจือหัวใจน้อยๆให้ได้รู้สึกว่ามันเติมเต็ม <laughs> และเราก็จะเอามันไปขายด้วยแหละก็ยังว่าเนาะพี่หลงจะไม่เรียกตัวเองว่านักลงทุนแต่พี่หลงจะเรียกตัวเองว่าอาเด็กดื้อคนนึง <laughs> ไม่หลาบไม่จำกับกล่องสุ่มซื้อแล้วซื้ออีกวันนี้ก็จะซื้ออีกแหละทุกคน <laughs> ทั้งที่ซื้อไปแล้วสองกล่องอะนะ <laughs> และเงิน สามพัน บาทที่เรากำลังจะไปซื้อเนี่ยตอนนี้มันยังอยู่ในบัญชีพี่หลงและใช่ต่อจากนี้พอเราไปถึงร้านมันก็จะต้องพูดว่ามันเคยอยู่ในบัญชีพี่หลง แค่คิดก็ทำใจไม่ได้แล้วถ้าได้ตัวซ้ำนะทุกคนพี่หลงบอกเลยว่าพี่หลงจะเลิกพูดคำว่าสุ่มไปหนึ่งอาทิตย์เพราะเราไม่มีตังค์ไปสุ่มแล้วถ้ามันได้ตัวซ้ำอ่ะซื้อหกตัวมันก็ได้ทุกตัวเป้า มันจะมาซ้ำซ้ำอะไรอ่ะแต่ถ้าพี่หลงได้ตัวไม่ซ้ำแถมได้ตัวแลทุกคนโปรดเรียกพี่หลงว่านักธุรกิจท่านหนึ่งนะ เข้าใจปะพวกกำไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบต้องเรียกว่านักธุรกิจอ่ะเออประมาณนั้นอะทุกคนแล้วใครเคยสุ่มแล้วบ้างถ้าใครเคยสุ่มแล้วมันเกลือให้พิมพ์คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เลยว่าผมเกลือครับหนูเกลือค่ะแต่ถ้าใครไม่เกลือเปิดแล้วได้ศูนย์หนึ่งศูนย์สองได้กำไรจุกๆให้พิมพ์มาเลยผมรอดนะครับ พี่ก็อยากดูเหมือนกันว่าพี่หลงเนี่ยจะไปอยู่ในจุดไหนระหว่างเกลือกับผู้รอดชีวิตและโอเคทุกคนเราต้องเข้าโหมดจริงจังแล้วล่ะพูดคุยกันแบบจริงจังเลยว่าว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปอวดของและไม่ใช่คลิปเปิดกล่องเฉยๆแต่คลิปนี้มันคือคลิปที่เรากำลังจะเอาเงิน สามพัน บาทมาแลกกับความเสี่ยงและพี่หลงจะโชว์ให้ทุกคนเห็นว่าของที่ได้พี่หลงขายได้ในราคาตลาดน่ะเท่าไหร่และใช่ถ้าใครดูมาถึงจุดนี้อย่าลืมจ่ายค่าผ่านทางด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพี่หลงหงเองและมาเป็นครอบครัวเดียวกันเพราะเรากำลังจะตะลุยหนึ่งล้าน Subscribe มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะ และกฎกติกาในคลิปคลิปนี้นะทุกคนช่วยกันจดช่วยกันจำเพื่อพี่หลงจะลืม ข้อที่หนึ่งเลยก็คือพี่หลงจะสุ่มทั้งหมดหกกล่องถูกไหมและจะเช็คราคาขายจริงแบบไม่อวยแสดงยอดต้นทุนและแสดงยอดราคาขายสรุปกำไรขาดทุนตอนท้ายให้ทุกคนได้เห็นพร้อมๆกันใครกำลังคิดว่าจะสุ่มดูคลิปนี้ให้จบมันอาจจะช่วยทุกคน ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น พร้อมแล้วรอไล่อะแค่ไปซื้อน้องไป ไปทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินทางไปซื้อกล่องสุ่มนะทุกคนบอกเลยว่าทุกคนเคยเห็นแล้วเพราะมันคือคลิปเมื่อวานนะที่เป็นคลิปพี่หลงไปซื้อเบเบดที่ร้านแฮชแท็กชอยนะทุกคนบอกเลยว่าราคา official ที่แรกของภาคใต้ โห มันสุดอะไรเบอร์นั้นนะ พี่หลงก็จะไปจัดอีกหกกล่องนะทุกคนคิดว่าพี่หลงจะได้ซ้ำกันไหมถ้าซ้ำคือมันเกลือมากนะทุกคนมันอาจจะทำให้เราเนี่ยขาดทุนได้นะในการซื้อครั้งนี้นะแต่พี่หลงมั่นใจว่า ดวงพี่หลงมี ยังไงก็ฝากทุกคนส่งกำลังใจส่งแรงดวงมาให้ด้วยนะ ในการจับฉลากครั้งนี้ถ้าซ้ำก็ขอให้เป็นศูนย์หนึ่งซ้ำแล้วกันแล้วถ้าศูนย์หนึ่งยังมีให้ลุ้นอีกนะทุกคนเบอร์ศูนย์หนึ่งที่เป็นมัมมี่เนี่ยถ้าเป็น เอ หนึ่ง ก็ขายราคาได้แพงกว่าเดิมอีกนะ ว้าวน่าสนใจ ไปเราไปลุยกันดีกว่ามาแล้วนะคะกับร้านเดิมเลยวู้แฮชแท็กโชย ครับ มาแล้วครับ
ว้าว กำลังดูช่องเลย นี่ทำไมดูนี่ทำอะไร เป็นพันธุ์แท้ค่ะ
นี่ไงสวัสดีครับอ้าว โอ้ยสมามาด้วยเหรอ แม่มาด้วยปะเนี่ย
มาด้วยครับ
มาด้วยเหรออุ้ยเหมือนมาตรงเวลามาตรงกันเป๊ะเลย
นี่พี่อนุเดินเข้ามา
นัดกันหรือเปล่านี่นัดกันไหม
นี่ไง ไม่ได้นัดเลยอ่ะ
ไม่ได้นัดกันนะ กันเลยค่ะกันเลย แชมป์แชมป์แชมป์
โอ้ ขอบคุณค่ะ
แชมป์เมื่อวานก็แชมป์ค่ะเมื่อวานก็แชมป์ แชมป์แชมป์ตลอดเลย
ไม่ ไม่ หนูมาเอาหนึ่งแพ็คค่ะ ค่ะ
มันอาจจะมีมันอาจจะมีหนึ่งหนึ่งแพ็คที่ซ้ำฉะนั้นตอนเนี้ยมีสามแพ็คพี่หลงต้องเลือกให้ได้ว่าไอ้สามแพ็คอ่ะอันไหนอ่ะ
ซ้ำใช่ไหม ค่ะ ที่จะไม่ซ้ำเหรอคะ
จะมีเกลือหนึ่งค่ะ แล้วก็อีกสองอันจะไม่จะไม่ต้องเลือกเองแต่ว่าที่เก็บที่เมื่อวานที่ลูกค้านั่นก็
ว้า
หรือว่าหรือว่าออกไปจะไม่ได้จะไม่ได้จะไม่ได้ อันนี้อ่ะเลือกเองเรียงอย่างนี้นะเอาจัดเรียงให้เหมือนเดิม้
อู
จะเรียงเหมือนเดิมแบบนี้อ่ะพี่หลงเลือกเลย เลือกเองนะแต่ถ้าหลงมันดวงดี
อย่าอย่าหาทำเหมือนพี่นะลูกนะพี่เอาไปทำคลิปลูก
ดีใจดีใจนู่นไป
อีกแล้วเหรอคนนี้อีกแล้วเหรอ คนนี้อีกแล้วเหรอ
น้องเปิดมารอตั้งแต่
เป็นไงนิ้วเป็นไง
แล้วรอจนกลับแล้วรอจนงอ
โอเคแล้วไหม
รอพี่หลง
อ๋ออ้าว
รอพี่หลงรอจนกลับไปแล้ว
ตอนแรกพี่ว่าพี่จะเป็นนั้นแล้ว อืม หนูเอาอันนี้อะค่ะ นี่นะคะหกกล่อง เราจัดเลยทีเดียวหกกล่องแล้วเดี๋ยวเราไปส่งกันที่บ้านกัน มาดูกันว่าจะได้แลไหมพี่หลงตอนนี้พี่หลงอยากได้เบอร์ศูนย์หนึ่งครับ
ศูนย์หนึ่ง
ใช่เพราะว่าพี่หลงเห็นคนขายศูนย์หนึ่งในกลุ่มพันกว่าบาทเดียว
พี่หลงครับ ใช่ค่ะศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สองก็ติด
ใช่
นะคะ
แล้วถ้ามันไม่เอา
ไม่เสียใจไม่
อันนี้พี่จับแขนแล้วเราพี่จับแขนเราไว้แล้วเราก็จับของเราเอาเรื่องเลย
ขนาด
เอาไป
ยังพันเก้าสิบเลย
เอาเร็วพี่จับแขนไว้นะโอเคเราเลือกของเรานะเอาส่งพลังไปส่งพลังไป
อันนี้อันนี้คือนำโชค
ส่งพลังไป
พลังห้าหมื่น
เฮ้ยเฮ้ยพลังห้าหมื่นเอาไป อ่าโอเค อุ้ยเก็บเงินเองเหรอ เฮ้ยตัวอย่างที่ดี เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาพี่หลงเลือกแล้วใช่ไหม
หนูเลือกแล้วค่ะเดี๋ยวเอาอันนี้เลยค่ะสวัสดีครับเก่งจังเลยนี่นะคะตัวอย่างที่ดีนะคะเก็บเงินซื้อของเล่นด้วยตัวเองเก่งมากชอบมากพี่หลงชอบเด็กแบบนี้มาก
เองตลอดคนนี้จะมีแบบ
แต่ทำน้อยใจคนด้านหลังอะรู้ว่าเก็บเงินซื้อเองเหมือนกันรู้เออ
พี่หลงมาแล้ววันที่สาม
วันที่สามมาครับวันที่สามมา
เดี๋ยวได้เจอ
ได้ได้เจอกันแน่นอนให้น้องๆซื้อของกันไปก่อนนะคะ ค่ะก่อนคิดถึง
อันนี้ซื้อ
เห็นตลอดคุยกับแม่ตลอด รู้ไหมว่าคุยกับแม่ตลอดเลยเออคิดถึงแม่เหมือนกัน
กอดก่อน
อืม
แชมแชมแชม
กลับภูเก็ตดีไรอบอุ่นทุกที
มันคุ้มไหมนี่อุตส่าห์ซื้อให้น้องน้องมันจะดื้อให้ลูกไหมนี่
ดื้อ
เนี่ยพี่หลงจับมือแล้ว
เออให้มันได้นี่ให้มันได้ศูนย์หนึ่งนี่
เนี่ยนาฬิกาอะไรเห็นบ้างถามอยู่เมื่อวานรุ่นเดียวรุ่น
อ๋อ ตัวไม่กี่ตังค์พี่เก็บตังค์ซื้อ อ๋อจะเปิดแพ็คใหม่แล้วนุ อ่า ขอให้ได้นะ
เรามามั่นใจนี่
ขอให้น้องได้นะ
ตัวไหนก็ได้อะ
เออตัวไหนก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าบิดเวทมีเยอะมากเลยนี่
ไม่เสียใจ เพราะว่าของน้อง
อ๋อโอเค get พี่ get แล้ว
เก็บตังค์ซื้อให้น้อง
อ๋อ สวยมันน่ารักกว่านี้วะ น่ารักมากเลย
มา มา
อะไรเฮกซ่าเหรอ
แต่มีละ
อ่า
วันที่สามพี่หลง
อยู่ค่ะแม่หนูไปหนูไปหนูไป หนูอยู่ทันระวังนะลูกนะคัตเตอร์
เปิดออกมาพี่พี่ดีใจด้วย พันสองตอนนี้
ใช่พัน
แต่ว่าผ่านไปสองอาทิตย์อะมันจะไม่เหลืออะไรแล้วนะ
ใช่ต้องรีบรีบปล่อยต้องรีบปล่อย อืมต้องรีบปล่อย
สองสามอะไรอ่ะ
สองอะไร
อุ้ย
ห้าเหรอศูนย์ห้าคือตัวไหนลูก
ศูนย์ห้า
บิดได้ตัวไหนได้
ดานเล็กเกอร์
เจ็ดห้าห้าไหม
เจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าอ่ะเอ้ยเจ็ดห้าดีนี่ใช่ไหมที่เขาจะเอาไปเล่นใส่ตัวไหนสักอย่างละ
เขาไม่ได้
เออใช่คอมมิลาดแล้วแน่นตึบเลยอุ้ยดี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 
ของพี่ไตเติ้ลได้อะไรอ่ะ อุ้ยได้เจ็ดห้าเมื่อวานมีคนถามซื้อเจ็ดห้าอยู่ราคาสูง
เอ
สี่ร้อยไปเจ็ดห้าห้า
อจะ สมาเอ้ยเอาแล้วเว้ยคุ้มแล้ว
ใหม่ด้วย
เออ
คุ้มแล้ว ถ้าไม่เล่นเองอะคุ้มแล้ว
เจ็ดห้าเจ็ดห้าห้าสี่ร้อยบิดกายก็ อ่าร้อยห้าสิบอ่าสีใหม่
เอ อ
เบสก็อีกร้อยห้าสิบไป
เฮ้ยโลละได้โลละ
เอาแล้วศูนย์หนึ่งอยู่กับใครนี่
ร้อยหนึ่ง
ตัวไหนก็ได้คือดีหมด
โลละสามร้อยห้าสิบ
คือเหมือนเขาแยก
ใช่ค่ะแยกชิ้นส่วนขายได้อะไรเงี้ยเนี่ยวันนี้หงทำคลิปก็คือเอาหกกล่องแล้วก็เอาให้เขาดูเลยว่ากำไรอะไรขาดทุนยังไง
ไปยิกโลละสามร้อยห้าสิบ อ่า ร้อยเจ็ดเลยนะ สี่แปดสิบ
ให้เขาได้เห็นด้วยว่าเออซื้อของเล่นเนี่ยมันขายได้นะเผื่อบางคนไม่ได้อยากได้ตัวไหนเราจะ
ห้า
ดีใจจังเจอเพื่อนหลง
ได้ขาย
ก็ก็ไม่เจ็บเยอะถือว่าไม่เจ็บเยอะ
เฮ้ยหนูก็ดีใจแม่เออ
เมื่อวานไม่ได้มาเพราะว่าไปเดินสวนหลวง
อ๋อ อะไรอวดโอ้ขิงโทษทีอะพี่ได้ตั้งแต่เมื่อวานละ
พูดยากคนได้คนซื้อหกกล่องมาพูดยากนะ
สวยนะ
อันใหม่
สวยเนี่ย
เจ็ดห้า
เออนี่แหละเอาใส่คอกวิลาดเลยได้ใช้งานแล้ว
เขายังไม่สุดก็ยังต้องมาเหมายกแพ็คอีกโดนโดน
เออ
ไปฮอกมิลาดใช่ไหมแล้วก็ไปหาบอลสีม่วง
นั่นครบ
สีม่วง
ถูกต้องค่ะนี่แหละ สีที่ชอบอันนั้
ทำไมหน้าเราแบบ
นอันนั้น
ไงวะ เอาพันสองมาครับ
พอดีเลยคอกมิลาน
ได้เลย
หนึ่งหนึ่ง
แหมเขากล่องเยอะ
หนึ่ง
ของเธออาจเป็นดีหรือบวยนะ พี่หลงเปิดตอนไหนอะ
พี่หลงเดี๋ยวเอาไปเปิดที่บ้านครับอ่า
พี่หลงเปิดตอนกลางคืน
ใช่ต้องไปเปิดกลางคืนแล้วลงคลิปพรุ่งนี้เลย
อ่าเราเรามีค่าซื้อเพิ่มนะอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวรอดูนะ
รอดูนะ
ว่าเกลือไหม <laughs> เปิดได้ศูนย์สองใช่ไหมฮะอ่า
จ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์ก่อน
เดี๋ยวป้าก็จะเห็นเนี่ยสายป้าป้ามา
อ่ากล่องนี้เก็บกล่องนี้เก็บ
อะไรเอาเอามาถลุนเงินอีกเหรอ แหมตั้งแต่พ่อเข้าวงการนี่
แอบป๊าป๊ามาแต่ว่านั่นน่ะสั่งน้ำให้ป๊าป๊าไม่เอาไปให้ป๊าทีเนี่ย
อ้าว
โอ้อุตส่าห์แลกอ่ะป้าเนี่ยแลกแบบแปดร้อยกับสองพันเนี่ยมันคุ้มไหม ให้อ่ะป้าแปดร้อยป้าให้เราสองพัน
เออแม่มาโม้อยู่ว่าเราขายของที่โรงเรียนด้วยเก่งมากๆ
ขายกระดาษเนี่ย
เก่งมากๆไม่หรอกแม่เขาเขาฉลาดคิด
น่าเลือดมาก กระดาษห้าบาทขายยี่สิบ
ก็ไม่มีใครขายอะขายอยู่คนเดียวทั้ง
มันควรทำมันควรทำอยู่แล้วเพราะว่าคนขี้เกียจจะได้รู้ว่าเออถ้าคุณไม่อยากจ่ายแพงคุณก็เตรียมมาซี
เด็กทุกวันนี้เนาะ
อืมเขาหัวการค้ามาก
ก็อยากจะซื้อตัวอื่น
เพี่หรอ
ครับผม
เดี๋ยวดูอะไรให้
อ่าดูอะไรให้
อันนี้ศูนย์ห้าอันนี้ศูนย์หก
ทำไมรู้อ่ะ
อันนี้ศูนย์สองอันนี้ศูนย์สาม
ทำไมรู้อ่ะ
อันนี้ศูนย์ห้าอันนี้ศูนย์ห้า
ไม่เป็นไร
ทำไมมันซ้ำหลายรอบจังวะเนี่ย
อันนี้น่าจะศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งอันนี้น่าจะศูนย์หนึ่ง
ทำไมมันซ้ำหลายรอบจัง
น่าจะเชื่อดีไหม
ทำไมรู้สึกซ้ำซ้ำเยอะจังเลย พี่หลงรู้สึกว่าเงินในกระเป๋าพี่หลงสั่นแปลกๆอ่ะ
เปลี่ยนดีกว่าศูนย์ห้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 า
เออไหนซื้อตัวตัวไหนไปเอามาอวดเลยแต่คนซื้อน่ะเอามาอวดเลยมะ ว้าแล้วตัวใหม่แล้วเปิดแผลแล้วเหรอ
เปิดแล้ว
อู้
โดนวิสเออฟินิกลิงคนนู้นอัดสีแดง
ว้า เอาอวดด้วยเออดีตัวพันสี่โอ้ เดี๋ยวเรากลับไปเปิดกล่องกันค่ะ ลาพี่นุชก่อน บ๊ายบายนะคะพี่นุช บ๊ายบายนะแก อย่าลืมขายนะ
ขอบคุณมากนะคะ
จะพยายาม
เขาได้ศูนย์สองอ่ะทุกคนอีจ๋าเออ
เอ้ ย
เฮ้ยอะไรล่ะ ฉันเอาไปทั้งแพ็คเลยล่ะ
ของผมก็ได้ศูนย์หนึ่งค่ะ
เนาะเออพอซื้อเหมาอ่ะเออมันก็ไม่มีความลุ้นเออเหมือนที่แกบอกอะเนาะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก่อนกลับ
เออ
อย่าอย่าคาดหวังร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ตังหมดแล้วตะกี้เพิ่งเปย์เด็กไป โอเคไปเปิดกล่องกัน และนี่คือทั้งหมดที่เป็นหลงซื้อมา ส่วนอันนี้คือสปอนเซอร์ของเราจะจัดเป็นสองรางวัล อันนี้คือกล่องใส่เบเบส่วนอันนี้คือกล่อง three on three โอ้โหบอกเลยว่าโคตรเจ๋ง สปอนเซอร์ของเราก็คือร้าน Hashtag Toy ของจังหวัดภูเก็ตนะคะ และใครถ้าอยากได้สิ่งนี้ทำง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่ดูคลิปนี้ subscribe ใช่ปะสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือให้ไปกดติดตามเพจ Hashtag Toy ภูเก็ตนะ เดี๋ยวพี่หลงจะแปะรูปเพจ Facebook ให้ปึ้ง ไปกดติดตามไว้ แล้วเดี๋ยวพี่หลงจะมาประกาศผลในวันที่ สามสิบเอ็ด ว่าใครจะได้ชิ้นนี้หรือใครจะได้ชิ้นนี้ เพราะงั้นมันจะมีสองรางวัล แค่เพียงไปกดติดตามไว้และคอมเมนต์ในคลิปนี้ อันนี้สำคัญมาก คอมเมนต์ว่าเบเบดในเซตนี้มีเบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกชอบตัวไหนที่สุดพิมพ์มาเลย ไม่มีผิดไม่มีถูก เพราะพี่หลงจะจับทุกคนมาสุ่ม และก็แจกให้ไปเลย ส่งฟรีไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ผู้โชคดีสองรางวัลอาจเป็นน้องๆอ่าเพราะงั้นรีบคอมเมนต์ซะว่าหนึ่งถึงศูนย์ชอบอะไรมากที่สุดคอมเมนต์เลย ถึงเวลาที่เราจะได้แกะแล้วแหละ กับร้านเนตทอยซื้อมาในราคา official เพราะเขาคือตัวแทนของเคซี่ทอย น่าจะเป็นเจ้าแรกของภาคใต้ มาแล้วนะ บอกเลย นี่มาทุกคน และนี่คือหกก้อนหกก้อนนะทุกคน มา เราหยิบตั้งก่อน โอเค นี่ หกก้อนนะทุกคนที่เราจะมาเปิดกันตื่นเต้นคือเรารู้แหละว่าเราแบบได้แน่ๆได้แบบครบทุกตัวแต่ถามว่าโอกาสเสี่ยงที่เราจะได้ซ้ำมีไหมมีแต่ถ้าเราได้ซ้ำบอกเลยว่าอนาคตของเราที่จะที่จะได้กำไรอ่ะค่อนข้างจะต่ำลงนะทุกคนพี่หลงว่าทุกคนน่าจะพร้อมพี่หลงจะเปิดจากตรงไหนก่อนดีพี่หลงจะเปิดตรงกลางก่อนตรงกลางก่อนแล้วไล่ซ้ายไล่ขวานะทุกคน ทุกคนพร้อมไหมพี่หลงเริ่มนั่งไม่ติดที่แล้ว และนี่คือกล่องแรกกล่องแรกที่เราจะเปิดกับ ยู เอ็กซ์ สิบแปด Random Booster บอกเลยว่ากล่องเนี้ยพี่หลงอ่ะพูดได้เลยว่าสามารถซื้อยกแพ็คยังได้เลยเพราะว่าอะไหล่ชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยน่าสนใจมากๆทั้งวิวที่พี่หลงใช้ใน ไวเวิร์นอ่าทุกคนน่าจะเคยเห็นอยู่แล้ววิวเนี่ยพี่หลงใช้โลลัสแดงเจ็ดห้าห้าเอ้ยห้าเจ็ดเจ็ดหรือเจ็ดห้าห้านะเจ็ดห้าห้าไหมก็เอามาใส่ในข้องวิลาดได้คุณพระเรียกได้ว่าเจ้าตัวนี้คือเหมาะมากกับการที่จะซื้อสุ่มหรือไม่จะเป็นศูนย์สี่ ศูนย์สี่ทุกคนรู้ไหมมันมีอะไรเก้าเจ็ดศูนย์ของดี ดีตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเลยนะคือมันดีแบบเฉลี่ยเฉลี่ยกันเลยแต่ตัวที่หนึ่งอ่ะมันดีแบบครบรสเลยตรงที่ว่าเบสหนักใช้งานได้คือตีแรงลัดเชดห้าเจ็ดเจ็ดใช่ไหมห้าเจ็ดเจ็ดหรือเจ็ดเจ็ดห้า ห้านะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หลงยังไม่แน่ใจตัวนั้นใส่คอกวิลาดเหนียวตึบบิดบิดเวทบิดวิวบิด ตัวเนี้ยทิ้ง stamina ไว้เยอะมากแถมโจมตียังแรงอีกโอ้โหว้าวเลยแหละ ตัวที่พี่หลงอยากได้ที่สุดนะตอนนี้นะตัวที่หนึ่งตัวที่หนึ่งอยู่แล้วเพราะอะไรล่ะหรอเพราะมันเท่ากับว่ากำไรในตอนนี้ราคามันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทแต่พี่หลงบอกไว้ก่อนว่าใครที่ซื้อของพี่หลงไปพี่หลงจะไปปล่อยในกลุ่มนะถ้าใครที่ซื้อของพี่หลงไปพี่หลงจะลดราคาลงหน่อยเพราะหนึ่งคือพี่หลงเอามาทำคลิปแล้วพี่หลงจะต้องตัดซองเท่ากับว่าการตัดซองเนี่ยลูกค้าอาจจะรู้สึกว่าตัดซองหนูทำไมอ่ะหนูอยากตัดเองอะไรอย่างเงี้ยเออพี่หลงก็อาจจะลดราคาแต่อาจจะไม่ได้ลดเยอะนะ มาดูกันว่ารอบนี้เราจะเกลือหรือว่าได้กำไรกันนะทุกคน เริ่มจากกล่องแรกกล่องแรกขอร้องล่ะอย่าซ้ำเลยถ้าถ้าซ้ำขอซ้ำแบบเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งอะซ้ำได้ไหมเออเอาไปข้างนี้ถูกปะเนี่ยถูกไหมเราจะไม่ดูการ์ดนะทุกคนหน้าที่ของเราคือไม่ดูการ์ดใช่ <laughs> เพราะหน้าที่ของเราจะเอ้ยการ์ดอยู่ฝั่งนี้ทำไง พีคเอ้ยอ๋อโอเคการ์ดมันบังไว้แล้วโอเคไม่เป็นปัญหาการ์ดบังไว้นะเราไม่ดูการ์ดนะทุกคนขออนุญาตลูกค้าที่จะซื้อของพี่หลงไปเลยนะคะเพราะว่าพี่หลงน่าจะต้องแกะฉับๆแล้วแหละอ่าชึบชึบอ่ะชึบชึบอ่ะชึบชึบแต่บอกไว้เลยว่าพี่หลงจะแกะแค่เบสเท่านั้นอ่าหรือจะแกะ ratchet ด้วยอาจจะแกะด้วยเออขอแกะขอแกะทั้งหมดแล้วกันแต่เดี๋ยวจะกลับใส่ซองไว้เหมือนเดิมนะอ่า โอ้โหโหแทบจะมองทะลุไหมเนี่ยอุ้ยมันหนักอ่ะมันเดี๋ยวได้หนึ่งเกลียวมีกี่อันหนึ่ง สองสามเฮ้ยอย่าบอกว่าเปิดตัวแรกก็นั้นเลยนะจะเบอร์หนึ่งเลยเหรอเดี๋ยวนะครับ เปิดตัวแรกก็จะเบอร์หนึ่งเลยเหรอจริงไหมเนี่ยหนึ่งสอง เดี๋ยวให้ทุกคนดูดูนะคนดูดูคนดูดูเฮ้ยใช่ไหม อ๋อ ตกใจตัวนี้นะทุกคนชิปมันเป็นโซอีคีปนี่ตัวชิปเนี่ยเป็นโซอีคีปนะแต่ตัวเบสอะเหมือนจะเป็นดานดานใช่ไหมหรือดานดานอะไรสักอย่างดานซอสอ่าอะไรสักอย่างนี่แหละสวยมากสีชมพูตัวนี้คนตามหารู้ไหมว่าเขาตามหาอะไรเขาตามหา ratchet กันก็คือเก้าเจ็ดศูนย์ตัวนี้จะอยู่ในราคาขายนะก็คือห้า ร้อยเก้าสิบ บาทในราคากลุ่ม ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่ากับพี่หลงได้กำไร หนึ่งร้อย บาทเพราะพี่หลงซื้อมา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทต่อหนึ่งกล่องตัวนี้ได้กำไรแล้วเรามาดูชิ้นส่วนส่วนอื่นๆกันนะทุกคนอ่าเรามาดู ratchet กันดีกว่าที่เขาตามหากัน ratchet นะ ratchet นะเราจะตัดกันโอเคโอเค โอ้ เก้าเจ็ดศูนย์สีสวยมาก สีสวยมากทุกคนสีคือเป็นสีชมพูขาวนะนี่ชมพูขาวสวยมากว้าวอ่าค่อยๆตัดนะเรามาดู bit กันเป็นไงโอเค เหมือนเขาคุมโทนมาให้แล้วเพราะเขารู้จริตคนเล่นแล้วแหละว่าชอบความคุมโทนนี่สวยมากสวยมาก ตัวนี้นะทุกคนตัวที่ทุกคนเห็นตรงนี้ ราคาห้าร้อยเก้าสิบ บาทปล่อยกำไรหนึ่งร้อยบาทเท่ากับว่าตอนนี้เบอร์ศูนย์สี่ออกไปแล้วนะห้ามซ้ำเด็ดขาดนะทุกคนท่องไว้ห้ามซ้ำเด็ดขาดมันจะมีตัวหนึ่งที่ราคา drop ลงหน่อยก็คือเจ้าตัวศูนย์สามนะสี่ร้อยเก้าสิบเนี่ยคุณจะขายอยู่ประมาณสี่ร้อยอ่า เอาละทุกคน พร้อมนะ ไป ฮึบ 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 ฮึบอ่าเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบจะเห็นเลขแล้วเราจะไม่ดูเลขกันนะทุกคนความเลขไว้ ฮึบอ่า มาแล้ว พี่หลงตัดแล้วนะแต่พี่หลงขอจับก่อนมันหนามากๆตัวนี้ตัวนี้หนามากตัวนี้ ratchet หนามากมีแง่งเยอะพี่ว่าน่าจะเป็นศูนย์หกโลลัสแดงตัวนี้ขายกันอยู่เท่าไหร่อะโลลัสแดงจะไม่ได้อะเซตนี้ขายเท่าไหร่ใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่ ม้า เป็นม้านะทุกคนคือชิปเป็นม้าแต่ตัวตัวเป็นสีน้ำเงินของฟอกบัตอ่าชิปเป็นม้าตัวสีน้ำเงินของฟอกบัตสวยเหมือนกันนะเนี่ยชิ้นส่วนอื่นๆล่ะมันเป็นอะไรเรามาดูกันว่าชิ้นส่วนอื่นเป็นเป็นยังไงนะ มาดูที่ ratchet ม้าคือตัวที่สามนะสีใสแบบ glitter มา สีใส glitter ratchet สีใส glitter นะอ่าสวยเฮ้ยสวยว่ะ bit ของม้าคืออะไร bit เวชอูเวทอูสีฟ้าเวทฟ้าด้วยอูมีเวทม่วงไหมอ่ะอยากได้เวทม่วงอ่ะซึ่งราคาตอนนี้ศูนย์สามนะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะทุกคนแต่เราแกะออกแล้วเพราะงั้นเราจะขายอยู่ประมาณสี่ร้อยเท่าไหร่อะดีอ่ะเพราะซื้อมาสี่ร้อยเก้าสิบใช่ไหมสักประมาณสี่ร้อยยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยเนาะถือว่าตัวนี้ถือว่าขาดทุนนะทุกคนขาดทุนไปนั่นพี่หลงขอตีตามนี้นะก็คือเขาขายสี่ร้อยห้าสิบนะแต่พี่หลงน่าจะขายถูกกว่านั้นสี่ร้อยห้าสิบขาดทุนไปสี่สิบ บาทนะทุกคนมา ratchet คืออะไรอ่ะอ๋อ ratchet ใสเราดูไปแล้วมันคือ ratchet ใสนะทุกคน bit เป็น bit เวชนะเวชสีฟ้านะสวยมาก สวย สุด แล้วพี่หลงเพิ่งสังเกตว่าบางกล่องเขาจะยัดตัวนี้เพื่อเพิ่มน้ำหนักนะ กระดาษลังบอกเลยว่าโหจับกันยากมากว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะ สุดยอดเลย เค ซี Toy นี่คือเขาดักหน้าดักหลังเราได้กันหมดแล้วนะทุกคน เพราะงั้นการสุ่มจะมันขึ้นเยอะเลยนะ หาลู่ทางในการแบบจะจับไตว่า เอ้ยตัวนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ยากขึ้นนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเปิดนี้นี้นะหรือยังไงดี เฮ้ย ใจไม่กล้า เปิดสองตัวหลังอันนี้ มา เริ่มที่ตัวขวาไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอานะทุกคน เออ มา วิเขามียัดกระดาษอันนี้เป็นกระดาษจิ๋วอีก โอ้โห แสดงว่าเขากะน้ำหนักไว้แล้วว่าแบบคุณเอาตาชั่งน้ำหนักมาคุณก็ใช้อะไรไม่ได้อย่างเงี้ย จับเบสกัน เฮ้ย อย่าบอกว่าเราจะได้อันหนึ่งเลยนะ ชึบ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  ลุ้นพร้อมกันทุกคน พี่หลงจะปิดตา หนึ่งสองสามหนึ่งสองเอ้ยกลัวหนึ่งสองสามเฮ้ย เฮ้ย ศูนย์สองทุกคน พี่หลงได้ศูนย์สองแล้วศูนย์สองศูนย์สองมัมมี่มัมมี่ A อะไร เอ แปด ศูนย์สองมัมมี่ เอ แปด นะทุกคน นี่ เอ แปด คี เฮ้ย ลัดเชตเป็นสี่หกศูนย์นะทุกคนสีเขียว สี่หกศูนย์จะเป็นบิด C นะ คือเขาอะทำสีไว้หมดแล้วนะทุกคน ก็คือสีมันจะเข้าแบบเข้าแก๊ปของมันเลย นี่ บิด C สีเขียวแป้น ตัวนี้ขายอยู่ราคาหกร้อยห้าสิบ บาทดอ พี่หลงได้กำไรสองร้อยบาทกับกล่องนี้ศูนย์สองนะทุกคน กำไรละ โอเค กำไรแล้วนะ กำไรสองร้อยอะทุกคน มากเบสหนักมาก ตอนนี้พี่หลงได้ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ตอนนี้ขาดคือศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้าและศูนย์หกนะทุกคน กล่องต่อมานะทุกคน กล่องนี้มันจะต้องเป็นไม่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ก็ศูนย์หกนะ มาดิ ตอนนี้กำไรแล้วนะทุกคน ขาดทุนไปอันนึงนะ แต่ก็ไม่เป็นไร อ่า จับเบส มีความแหลม อ่า น่าจะเป็นตัวสีม่วงแน่เลย ศูนย์ ศูนย์ห้า พี่หลงว่าน่าจะศูนย์ห้า โอเค ศูนย์อะไร เฮ้ยอ่ะ ศูนย์ห้าจริงด้วยทุกคน สีม่วงสีที่พี่หลงชอบ ตัวนี้นะ สวยมาก ตัวนี้จะได้อะไรบ้าง ลัชเชตจะได้เป็น ลัชเชตสีม่วงเป็นเจ็ดห้าห้านะทุกคน ตัวนี้แหละที่เราจะใส่กับคอกวิลาดนะทุกคน ตัวนี้ใส่กับคอกวิลาดแน่นตับบอกเลย แน่นตับโอ้ยสีม่วงซะด้วย เฮ้ยแต่ล็อตเนี้ยพี่หลงมองว่าเขาอะน่าจะดูจากพฤติกรรมคนเล่นว่าจะชอบสีทำนองเดียวกันทั้งตัว บิดบิดนี้ไม่เคยเล่น บิดนี้คือบิด G นะทุกคน บิดจีไม่เคยเล่นด้วยสิ ตัวนี้ตัวนี้อยู่ราคาที่ตัวนี้กำไรหรือขาดทุนเดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้คือศูนย์ห้าอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบเท่าทุน ตีว่าเท่าทุนก็ถือว่าไม่ขาดทุนเสมอตัว มากล่องต่อไป ทุกคนคิดว่าจะได้อะไร คอมเมนต์บอกมาเลยอุ้ยจ้า อาชึบอาชุยอาชึบอาชุยอาชึบอาชุยตัดตัดดีๆตัดดีๆตัดดีๆโอ้โหรอบนี้ใส่ถ่วงน้ำหนักมาสองชิ้นน่ะโอ้โห เคซี่ทอยคุณจะรู้มากเกินไปแล้วนะ ไอ้ตัวนี้คือตัวที่สองก่อนสุดท้ายนะตัวที่สองลองสุดท้ายมา หนึ่งสองสามเฮ้ยเฮ้ย ศูนย์หนึ่งออกแล้วจ้า ศูนย์หนึ่ง A อะไร A สองโอ้เสียดายทำไมไม่ A หนึ่งอะพี่ ทำไม ตอนนี้นะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่พันสองหนึ่งพันอะไรเงี้ยพันสองหนึ่งพันเท่ากับพี่ได้กำไรเท่าไหร่เดี๋ยวบวกก่อนหนึ่งพัน พี่ตีไว้ หนึ่งพันแล้วกันหนึ่งพันหนึ่งพันนะทุกคนหนึ่งพัน กับเจ้าตัวนี้ เอ สอง นะ เอ สอง หนึ่งพันนะ ratchet เป็นเจ็ดห้าห้านะ ratchet สีทองเจ็ดห้าห้าโคตรสวยสวยมากบิดเวทเขียวเข้มโอ้โหเขียวน้ำทะเลเข้มกล่องสุดท้ายจะต้องไม่เกลือเพราะงั้นต้องไม่ซ้ำเพราะงั้นเราขาดตัวไหนศูนย์หกนะทุกคนศูนย์หกถ้าไม่ศูนย์หกเท่ากับเราอาจจะจมทุนได้นะทุกคนขอศูนย์หกก่อนศูนย์หก ศูนย์หกหรือไม่ก็ศูนย์หนึ่งอีกรอบก็ได้อะขอขอศูนย์หนึ่งอีกรอบเลยอย่างเงี้ย ศูนย์หก ศูนย์หกปึ้งศูนย์หกเราไม่เกลือเพราะได้ครบทุกตัวไม่ซ้ำอุ้ย ศูนย์หกได้ แอล อาร์ สองนะทุกคนเอ้ย L แอล อาร์ สีแดงนะศูนย์หกราคาเท่าไหร่ศูนย์หกขอดูราคาศูนย์หกก่อนศูนย์หกเฮ้ยศูนย์หก ห้าร้อยห้าสิบบาทเราซื้อมาสี่ร้อยเก้าสิบเท่ากับว่าเรากำไรเอาเอาเป็นว่าบวกห้าร้อยห้าสิบก่อนบวกห้าร้อยห้าสิบบาทนี่คือ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทและสิ่งนี้พี่หลงซื้อมาเท่าไหร่เดี๋ยวอันนี้ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะทุกคนพี่หลงซื้อมา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท หก กล่อง สองพันเก้าร้อยสี่สิบ ลบกับ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะพี่หลงมีกำไรทั้งหมด แปดร้อยสามสิบ บาทนั่นหมายถึงว่าพี่หลงสามารถซื้อใหม่ได้อีก หนึ่งถึงสอง กล่องเลยนะทุกคนโอ้โห กำไรทุกคนบ้าจริงเอาไปขายก่อนขอไปตั้งขายนะทุกคนถือว่าเราไม่เกลือนะอันนี้เราถือเลยนะว่ามันไม่เกลือนะทุกคนแถมยังได้กำไรกลับมาเกือบประมาณเกือบถึง หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียวนะถือว่าคุ้มมากนะการลงทุนนี้โอ้โห ตอนนี้ในตลาดนะราคาค่อนข้างจะรันกันเร็วอยู่นะเพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่มีของนะบางคนเขาลองแล้วว่ามันดีแล้วอะไรต่างๆของมันเนี่ยสามารถใช้เล่นได้แทบทุกตัวเลยนะสุดอ่ะบอกเลยว่าคลิปนี้นะสอนพี่หลงอย่างหนึ่งทุกคนกล่องสุ่มมันไม่ใช่เรื่องแค่ดวงอย่างเดียวแต่มันคือเรื่องของมันนี่และจิตใจ และถ้าทุกคนดูมาถึงจุดนี้นะ ไม่ว่าพี่หลงจะขาดทุนหรือกำไรขอบคุณจริงๆที่ดูจนจบมาถึงจุดจุดนี้นะ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่หลงหงเองด้วยนะ เพราะเรากำลังจะตะลุยหนึ่งล้าน sub และที่สำคัญอย่าลืมไปทำกิจกรรม กดติดตามช่องพี่หลงปกติได้เลยนะทุกคนแค่กดติดตามช่องพี่หลงปกติ แล้วก็พิมพ์ว่าชอบตัวไหนที่สุด ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์หก และอย่าลืมต้องไปกดติดตามเพจของร้าน แฮชแท็ก ทอยภูเก็ตด้วยนะ แล้วพี่หลงจะมาสุ่มประกาศผลวันที่สามสิบเอ็ดใครชนะได้ไปสองคนนะก็คือหนึ่งคนที่หนึ่งได้กระเป๋าอีกคนหนึ่งได้กล่อง ที เอ็น ที สองคนนี้ถ้าใครได้เดี๋ยวพี่หลงให้ทักทางเพจนะวันที่สามสิบเอ็ดถ้าพี่หลงประกาศผลแล้วได้รางวัลให้ทักมาทางเพจ Facebook ของฮะหลงหงส์เองและเดี๋ยวพี่หลงจะขอดูหลักฐานต่างๆและเราจะส่งให้ฟรีเลยเพราะงั้นมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆแค่พิมพ์มาว่าชอบตัวไหนระหว่างศูนย์หนึ่งถึงศูนย์หกนะเลือกเบอร์มาได้เลยไม่ผิดไม่ถูกเลยยังไงสุดท้ายเดี๋ยวพี่มาสุ่มเอง เจอกัน